ไม่มีค่ะลูก ไม่มีชิงช้าค่ะ มันโกหกหมาม้าป่ะ
ไม่เคย
ใครเล่นอยู่
ก็อยู่อ่ะ
ฮะ
ก็อยู่
เพื่อนคนไหน เพื่อนเล่นอยู่กี่คน
เพิ่มหนึ่งคน
ผู้ชายผู้หญิง ชี้ใหม่ดิ
ผู้หญิง
ไหนตรงไหน
คนเนี้ย
มันโกหกหรือเปล่า
ไม่เคย
เออไม่มีใครเลยลูก โกอย่าโกหกหมาม้านะ โกหกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แล้วผู้หญิงเล่นอยู่กับใครผู้หญิงจะไปเล่นอะไรคนเดียวมืดๆน่ากลัวจะตาย หืม ผู้หญิงเล่นอยู่กับใคร หมาม้าถามผู้หญิงเล่นอยู่กับใคร
เล่นอยู่กับใครก็ไม่รู้
ไหนอ่ะ
เล่นอยู่กับใครก็ไม่รู้มันมืดมันจะมีผีหลอก
โอ๊ย เพ้อ